สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำตัวของบอสใหม่เนาะใน patch 4.2 ฮะ patch ใหม่นี้เลย จะมาอยู่ที่บอส 2 ตัวละครด้วยกันฮะ ตามภาพตรงนี้จะเป็นบอสของอัพตัวละคร Furina แล้วก็บอสรายสัปดาห์ด้วย เดี๋ยวในคลิปนี้ฮะผมจะพาไปตีบอสทุกตัวเลยว่าบอสแต่ละตัวเนี่ยมันไปยังไงมันต้องสู้ยังไงฮะรวมไปถึงบอสรายสัปดาห์ด้วยตรงนี้เขามีระบบใหม่ฮะสามารถเข้าไปสู้เข้าไปตีเลย โดยที่เพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นฮะต้องเล่นในส่วนของเนื้อเรื่องด้วย ระบบนี้เรียกได้ว่าดีมากๆฮะซึ่งบอสทั้ง2ตัวนะฮะก็ใช้อัพตัวละคร Furina ด้วยคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเปิด แล้วก็หากันอยู่ใน Day 1 อย่างแน่นอนฮะไม่ให้เสียเวลาผมพาไปดูกันที่บอสตัวแรกกันเลยดีกว่านะฮะและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะไม่ว่าเติมผ่าน ID Password หรือว่าเติมผ่าน UID ฮะราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะที่สำคัญฮะทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ สำหรับในส่วนบอสตัวแรกที่เราจะพาไปเจอกันฮะก็บอสนี่เลยเป็นบอสธาตุน้ำฮะมีชื่อว่าวารีแห่งการคืนชีพฮะอันนี้ใช้อัพตัวละคร Furina ด้วยใครที่ฟาร์มอยู่ใครที่เปิดอยู่ฮะก็ต้องไปฟาร์มหาเจ้าบอสตัวนี้ วิธีการไปง่ายมากฮะกดเข้าท้าทายตามหน้าภาพลงกิจกรรมอันนี้เลยฮะเมื่อเข้าไปถึงแล้วเขาจะบอกจุดเนาะว่าเจ้าบอสตัวนี้อยู่ที่ตรงไหนฮะเพียงแต่ว่าเจ้าบอสอันนี้มันอยู่ที่ใต้ดิน บางคนไม่รู้จะไปยังไงเสาวาร์ปก็ยังไม่ได้เปิด หาทางเข้าไม่เจอ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาไปตั้งแต่ทางเข้าเลยฮะ โดยบอสเนี่ยไม่ได้อยู่ใน map ใหม่ฮะ map ใหม่อยู่ทางขวามือตรงนี้ แต่ว่าบอสเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือ เป็น map เก่าแบบดั้งเดิมเลยของ 4.0 เนาะ แล้วก็จะมีเสาวาร์ปอันนี้ฮะเพิ่มเข้ามา วิธีการไปฮะผมให้วาร์ปไปที่เสาวาร์ปอันนี้ เราต้องว่ายน้ำเพื่อเข้าถ้ำเนาะ เราก็เข้าที่เสาวาร์ปในส่วนของตรงนี้ก่อนเลยฮะ เมื่อวาร์ปมาถึงแล้วนะฮะเพื่อนๆก็ทำการว่ายน้ำตามผมมาได้เลยฮะ เราจะว่ายน้ำตรงไปทางด้านหน้าตรงนี้เนาะตรงไปยาวๆเลยฮะ จะว่ายน้ำค่อนข้างไกลนิดนึง แต่เราต้องเข้าจากทางนี้ก่อนเท่านั้นฮะ มันจะเป็นรูถ้ำให้มุดเข้าไปเนาะ นี่เราว่ายตรงๆไปก่อนฮะ ไม่มีอะไรฮะ ตรงมาเรื่อยๆฮะ ตามผมมาเรื่อยๆเลย เมื่อตรงมาเรื่อยๆฮะ เราจะเห็นเนาะคล้ายๆกับปากทางเข้าฮะ ที่มีสาหร่ายตรงนี้ฮะ อันนี้คือทางเข้าถ้ำฮะ เราก็ว่ายมุดลงไปเลยฮะ อ่ะค่อยๆตามผมมาเลยฮะหลังจากเรามุดไปเรื่อยแล้วมันจะมีทาง ให้เรายืนเนาะเหมือนเป็นบนบกฮะเข้ามาเลยฮะเข้าต่อมาฮะ ตามทางไปเลยเท่านี้คือเพื่อนๆเนี่ยมาถูกทางแล้วก็มาเจอแล้วนะฮะเมื่อเราผ่านม่านมาเลยนี้ไปเราจะยืนได้เนาะมาเป็นบนบกนะฮะ เข้าไปเลยฮะ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาอยู่ในที่นี้เรียบร้อยนะฮะอย่าลืมวิ่งเข้าไปทางด้านซ้ายมือเปิดเสาให้เรียบร้อยฮะหลังจากนั้นเราสามารถต่อสู้แล้วก็ฟาร์มกับเจ้าบอสตัวนี้ได้แล้วนะฮะสำหรับวิธีการสู้กับเจ้าบอสตัวนี้ก็บอกแล้วว่าสู้ได้ง่ายมากเพราะบอสเนี่ยมันไม่ได้มีโล่มันไม่ได้มีแคปลงแคปเลือดอะไรฮะเพียงแต่ว่ามันจะต้านทานธาตุน้ำไม่เฉยเพื่อนๆก็เอาตัวละคร damage ธาตุอื่นเนาะจะเป็นหินลมไฟฟ้าอะไรก็ตามฮะคือสามารถสู้กับ monster ตัวนี้ได้หมดเลยแล้วเลือดเนี่ยมันก็มาเยอะด้วยมันก็จะมี mechanic ฮะการเรียกลูกน้องมาลูกน้องเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ damage แรงจริงเราไม่ต้องซีเรียสฮะเราตีบอสแป๊บเดียวคือมันตายอยู่นะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอา mechanic หน่อยฮะเวลาบอสเนี่ยเรียกลูกน้องมามันจะมีการดูดกลืนดูดซับพลังเนาะถ้าเกิดว่าบอสมันดูดซับพลังจากลูกน้องไปแล้วฮะมันจะตัวใหญ่มากพลังโจมตีหรือว่า damage เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นทำให้เราฮะสู้ได้ยากยิ่งขึ้นก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเจอบอสตัวนี้ใน Abyss ก็พยายามเคลียร์พยายามฆ่าลูกน้องก่อนฮะวิธีการเคลียร์ง่ายมากเลยก็แค่โจมตีใส่ตัวลูกน้องฮะหรือว่าทำ combo ธาตุก็ได้ตามนี้มันก็ตายฮะตรงนี้คือไม่ค่อยยากอยู่แล้วแล้วก็สามารถกำจัดแล้วก็ฆ่าเจ้าบอสตัวนี้แบบชิวๆเลยฮะเมื่อฆ่าเสร็จแล้วก็แน่นอนเปิดได้เลยใครที่จะเปิดของอัพตัวละคร Furina ฮะคร่าวๆสำหรับในส่วนของบอสตัวแรกก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปผมพาไปดูกันที่บอสรายสัปดาห์ของ patch 4.2 กันเลยนะฮะ ในส่วนของบอสรายสัปดาห์ของ patch 4.2 นะครับเพื่อนๆน่าจะได้เห็นแล้วจาก live preview patch เนาะก็คือเจ้าปลาวาฬตัวเบอเริ่มตรงนี้ฮะซึ่งในส่วนตรงนี้ปกติแล้วเราต้องไปเคลียร์ทางด้านของเนื้อเรื่องอะไรให้เรียบร้อยก่อนจึงจะได้อรรถรสที่ค่อนข้างครบถ้วนและก็ดีที่สุดเท่าที่มันจะดีได้ฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครรีบหรือว่าไม่ได้ซีเรียสในส่วนของตรงนี้เราสามารถไปสู้เจ้าบอสปลาวาฬนี้ได้เลยทันทีโดยที่ไม่จำเป็นต้องเล่นเนื้อเรื่องจบฮะสามารถได้เลยเพื่อนๆฮะให้เข้ามาที่ตรงนี้สมุดเนาะที่มันมีสำรวจคำขอนู่นนั่นฮะแล้วกดมาที่ส่วนของ dungeon ฮะแล้วก็กดมาที่บอสรายสัปดาห์อันที่2ตรงนี้เลื่อนไปที่อันสุดท้ายฮะอันนี้เลยเงาจากต่างโลกเนาะตรงนี้เรากดปุ่มตรงนี้เลยฮะปุ๊บมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาก็คือเราสามารถเข้าสู้ได้เลยแต่เขาเนี่ยจะแนะนำว่าให้เล่นในเรื่องจะได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุดฮะถ้าเกิดว่าใครยืนยันก็เราสามารถเข้าท้าทายด่วนได้เลยฮะกดยืนยันเลยปุ๊บตรงนี้เราก็ทำการปลดล็อกฮะหลังจากนั้นทำยังไงเรากดต่อสู้ฮะได้จากตรงนี้เลยที่ไหนก็ได้ฮะไม่ต้องไปที่ dungeon เลยกดตรงนี้เข้าตรงนี้ในส่วนตรงนี้ก็สามารถกดท้าทายคนเดียวได้เลยฮะเข้ามาแล้วก็เหมือนกับการท้าทาย dungeon ทั่วไปฮะทำการ set up ตัวละครอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้าไปต่อสู้ได้เลยนะฮะ เมื่อเราทำการจัดทีมแล้วก็เข้าสู่การท้าทายฮะเราเจอกับเจ้าบอสปลาวาฬตรงนี้ทันทีเลยซึ่งขนาดตัวมันฮะใหญ่มากใครที่กลัวสัตว์ทะเลลึกแบบใหญ่ๆแบบนี้ฮะค่อนข้างที่จะหนาวสั่นกันเลยทีเดียวฮะตรงนี้ตรงนี้ฮะการสู้ก็คือเหมือนกันเลยตามปกติฮะเราทำ damage กับเจ้าปลาวาฬได้ทั้งหมดเลยมันไม่ได้มีการต้านทานอะไรเป็นพิเศษฮะเพียงแต่ว่ามันต้านธาตุน้ำเยอะหน่อยฮะเพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงตัวละครที่เป็น damage น้ำเนาะ damage อื่นได้หมดเลยฮะ damage น้ำเนี่ย damage จะทำได้เบานิดนึงฮะแต่เจ้าปลาวาฬเนี่ยมันจะมีท่ามุดท่าแหวกว่ายอะไรตามภาษาของมันฮะเราก็สังเกตดีตัวมันใหญ่อยู่เลยฮะถ้าเกิดว่าใครเป็นตัวละครที่โจมตีระยะไกลได้ก็โจมตีได้ค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็ตรงนี้เจ้าปลาวาฬเนี่ยมันจะมีเกจเนาะล่างหลอดเลือดฮะก็คือเกจความโกรธฮะถ้าเกิดว่าเกจความโกรธของเจ้าปลาวาฬมันเต็มเมื่อไหร่ฮะมันจะทำการกินเราเข้าไปในท้องฮะแล้วก็จะทำการเปลี่ยน phase เนาะผมขอเรียกเป็น phase 2แล้วกันฮะส่วนของตรงนี้ระหว่างนั้นเพื่อนฮะไม่ต้องซีเรียสทำการทำ damage ทำการโจมตีเจ้าปลาวาฬตรงนี้ไปได้เรื่อยๆเลยฮะจนกว่าเกจมันจะเต็มเนาะ ทีนี้พอเกจมันเต็มแล้วฮะมันจะทำการใช้ท่าไม้ตายหรือว่าใช้ท่าใหญ่ฮะก็คือมันจะอ้าปากแบบนี้ฮะรอดูได้เลยฮะแล้วมันจะกินเราเข้าไปฮะอันนี้คือน่ากลัวมากฮะหลังจากมันกินเราเข้าไปแล้วมันจะทำการล็อกแคปเลือดของมันฮะแล้วมันก็จะเสกเนาะเหมือนกับอัศวินฮะตรงนี้เจ้าอัศวินตรงนี้เนี่ยมันจะมีการต้านทานธาตุไฟฟ้าด้วยเพราะฉะนั้นใครเอา damage ไฟฟ้ามามันโจมตีได้เบากว่าปกติฮะแต่ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสฮะเราเอา damage ธาตุอื่น damage ไฟฟ้าพยายามตีไปฮะเลือดหรือว่าเกราะขาวของมันเนี่ยจะทำการลดไปเรื่อยเราต้องทำการเบรกเกราะขาวหรือว่าทำให้เลือดขาวของมันเนี่ยลดไปจนหมดฮะซึ่งในนี้มันจะมี mechanic ด้วยอย่างเช่นบอสฮะจะชาร์จพลังเราใช้พลังงานสสารว่าวิญญาณก็ได้เพื่อหยุดการโจมตีจากเงาฮะถ้าหยุดไม่ทันผมมองว่าก็ไม่เป็นไรฮะการโจมตีอาจจะไม่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นเนาะหลังจากนั้นฮะถ้าเกิดว่าเราทำการฆ่าเจ้าตัวไฟฟ้าตรงนี้เรียบร้อยแล้วบอสเนี่ยมันจะโดน damage ที่รุนแรงมากถึงตายได้เลยทีเดียวฮะหลังจากนั้นพอเรากลับ phase ออกมาออกจากท้องมาฮะมันก็จะนอนให้เราซัดแบบหวานๆแบบนี้เลยฮะก็เรียกได้ว่าเป็นบอสที่สู้ไม่ยากนะจากความเห็นของผมฮะอ่ะแป๊บเดียวมันก็ตายแล้วพอมันตายก็เราสามารถเก็บของอะไรได้ตามปกติเลยอันนี้คือบอสสัปดาห์ patch ใหม่ฮะ 4.2 อัพของ Furina ด้วยอัพของ Charlotte ด้วยแล้วก็ตัวอื่นๆในอนาคตด้วยนั่นเองนะฮะ ก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับการไกด์แนะนำบอสตัวใหม่ทั้ง2ตัวเลยซึ่งทั้ง2ตัวก็สามารถไปสู้ได้เลยในส่วนของ Day 1ฮะไม่ได้มีในส่วนของเนื้อเรื่องต้องปลดเลยฮะมีเพียงแต่ว่าบอสรายสัปดาห์เนี่ยถ้าเกิดอยากได้อรรถรสแบบเต็มๆเรารอเล่นปลดก่อนฮะแล้วค่อยไปสู้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือถ้าเกิดว่าใครรีบเล่นไม่ทันอยากจะฟาร์มอยากจะอัพเลยก็ทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกันฮะในส่วนของตรงนี้เนาะมันไม่ได้มีบทพูด spoil ในส่วนของเนื้อเรื่องเลยจากเมื่อกี้ที่ผมได้เล่นไปนะเพราะนั้นก็ส สบายๆหายห่วงอย่างแน่นอนฮะสามารถเข้าไปเล่นเข้าไปสู้ได้เลยส่วนบอสอัพของตัวละคร Furina ครับเป็นบอสธาตุน้ำอันนี้ก็คือสู้ง่ายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเข้าในส่วนของ Abyss ก็อาจจะมีลูกเล่นเพิ่มเติมอันนี้ก็ลองไปฝึกสู้กันได้เช่นเดียวกันฮะคลิปนี้คร่าวๆน่าจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ฮะเหมือนเดิมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย